วันนี้ผมจะมาเล่นกาว เอาแล้วครับ วันนี้ผมจะมาเล่นกาวพีทนะครับ การผจญภัยของคนกาวๆนะครับ กาวของแท้ กาวของจริง กาวของแท้ มึงต้องโดนกาวกาวคุณเนี่ย โอเค ผมขอปิดฟีเจอร์ข้างๆก่อนแล้วกันนะ รอเกมโหลดเกมมิ่งครับไอ้น้อง เพราะว่ากาวพีทเลิกอัปเดตไปนะครับ เพราะ คนสร้างหมดกำลังใจนะครับ แล้วผมกด skill อะไรของผมเนี่ย เออ ติดที่เกาะอะไรวะเนี่ย เกาะเกาะเกาะผลไม้ อ๋อคนสร้าง โอเคเคนคาคุ ต้องลงเลย เดช มาเอ่อบินหา เราจะ บิน โอ้โหเล็ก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  เราจะไปฆ่าบอสกัน ดีหรือเปล่าวะ บอส โอ้โหชนเลยอะไรวะ เป้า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  เฮ้ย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 เกมแหลกของแท้ โอเค หวัดดีเนาะ เดี๋ยวล็อก ใช้คำแรกล็อกดิ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บเอาไว้ปิด ปิด โอเคไม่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 เป็นมิตรเลยสักนิด กดทีเลย skill ยอดฮิตสำหรับคนขี้เกียจ skill ยอดฮิตสำหรับคนขี้เกียจ skill ยอดฮิตสำหรับคนขี้เกียจ แต่ถ้าได้ผลตื่นมานี่โคตรดีเลย เอาไว้ อะไรวะเนี่ยโกโจซาโตรุ โอ้โกโจอีมารุ เวลาหนีละ หนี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 มาอยู่บนต้นไม้ แล้วก็ปรับไอที่อัพคลิปมาอยู่ตรงนี้ จะทำอะไรฉันนี่ไอ้หนู ปึ๊บอย่างนี้ ยังไง ต้องใช้โกโจซาโตรุอีกแล้ว โอ้โกโจซาโตรุแม่งเยอะเกินไป ภัยพิบัติโกระดับโกโจซาโตรุ ภัยพิบัติระดับโกโจซาโตรุ แล้วอันนี้คืออะไรปิ้ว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 เป้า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  ภัยพิบัติระดับโกโจซาโตรุ อืมบุญบุญ ตี ภัยพิบัติระดับโกโจ เอ่ม ปึ๊บปึ๊บภัยพิบัติระดับโกโจ หวังว่าจะหายไปแล้วนะภัยพิบัติระดับโกโจ โอเคมันไม่ หายจริง แต่บอส อบิลบูเลต skill R cooldown โอเคห้ามใช้ skill E เพราะมันจะแบบพุ่งไป นี่แล้วก็คือการฟาร์มของขุนแสง สำหรับคนไม่มีงบ ที่จะเอ่ม ที่จะซื้อผลดีๆแล้วเอามาฟาร์ม ก็จะเป็นแบบ เอ้ย ไอ้กล้องออกไปดิ ไอ้กล้องมาอยู่นี่เออนั่นแหละดีมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ตายละ หู หูแตกเลย หูแตกเลยไอ้น้อง เอ่อ ตัดไปตอนที่มัน โอเคไปดูกันว่าผลเกิด ไปสิ บอสเกิดยัง อืม แล้วแล้วมันจะไปทิศไหนวะ ไปทิศไหนวะ มั่ว อย่าไปเกาะเป็ดก็พอ มากดสลาม ไม่อยาก ถ้าไปเกาะเป็ดแล้ว แล้วฆ่าเป็ดได้หนังสือนุโชคดีเกิน ไงเจอละ โอเค มันยังไม่เกิดไป อ้อยชนกำแพง ไปไปเกาะเป็ดดีกว่า ไปเกาะเป็ด ไปเกาะเป็ดดีกว่า ไปหาเกาะเป็ดดีกว่า กาวพีชยังไม่ตายเลย แต่คนสร้างเขาไม่ไหวแล้วอ่ะ เขาไม่อยากทำมันแล้วอ่ะ แบบไม่มีกำลังใจอ่ะ แต่เกมมันยังไม่ตายไงพี่ แล้วมาเกาะไหนอีกเนี่ย นี่มันโซโล บี สองหรือเปล่าเนี่ย โอเค โอเค ตรงไปตรงนั้น ก็จะเจอเกาะ เกาะ เกาะเป็ด เป็ดยังไม่เกิด มีแต่คนรอเป็ด เดี๋ยวดูโยรุก่อนว่า โยไม่เกิด ไปเกาะเป็ดเลย ยังได้ผมเคย เออหยุด แล้วก็ไปเซฟ ปิ้ว กด E เปล่า คลิก เซฟสปาย เซฟสปายพอย เซฟเลย ไป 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 ดูที่มันตื่นปิวเลย ปิวเลย เป้า เฮ้ย นี่ไง มีไอ้ฮัท ฮัท ปิ้ว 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 โอ้โห what the hell กระเด็นเลย กระจึบ กระเด็นเลย What the hell ปิ้ว ไอ้แบ็คเล็กต่อยใจโชว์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  เอ่อ บุช ไอ้ดำ กลายเป็นไอ้ดำแล้วอะ เขาบอกก็ต้องอัพไอ้ อันนี้ห้าพัน ถึงจะไม่ใช่ไอ้ดำอะไรอย่างนี้ ก็ไม่สูนก็ เนี่ยไอตรงเนี้ยต้องเป็นห้าพันมั้งไม่ใช่ไอตรงเนี้ยมันเป็นห้าพันถึงจะไม่เป็นไอดำอย่างนี้ เออไปที่อื่นดีกว่าไม่มาแล้ว เดี๋ยวไปดูผลแซนก่อน ไอแซนอยู่ไหน ไลท์สอง ไปดูแซนดีกว่า แซนแซนเกิดยัง แซนเกิดยี่สิบห้านาที รอไปยาวๆเลยยี่สิบห้านาทีแบบตัดคลิปด้วย ดูกันแซนเกิดยัง ผมวิธีมีวิธีฟาร์มฟาร์มบอสแซนอยู่นะ ฟาร์มง่ายโคตรดีแต่ต้องไก่ระยะให้ดีต้องมีผลแสง stamina เยอะ เก็บล็อกออกเลย เอ้ามันนี่มัน เป็น Caps Lock ให้เลย แบบเนี้ยแล้วก็รอแซนเกิด อย่าลืมกด R ด้วยแหละ ข้อสำคัญอย่ากด E กับกด F ไม่กด F อะกดกดแล้วมันกิน stamina มันเปลืองอะ กด E ก็คือมันจะพุ่งไปหามิสเตอร์แซน อันนี้ ไม่ไม่รู้เกมนี้มีปืนหรือเปล่า อ่ะแต่ตอนที่แซนผมมีโอกาสที่จะได้ stream ด้วยนะถ้าถ้าถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว อาจอาจจะ stream ได้นะครับ อย่างเงี้ยอาจ stream ได้ โอเค เออแปลงเป็นแสงต่อ บอสจะไม่เกิดหรือ โอ้ ปรับเปลี่ยนเป็นวงกลม เปลี่ยนเป็นวงกลม แล้วใช้ดาบ ตืดตืดตืด แล้วจะใช้อะไรเอ็น ความ โอ้สว่างเกิน น้ำเสียงพิฆาตดวงตา เออแต่เป็นเหมือนเดิมมันดีละ เอสจีเจ้าวัด โอเครอบอสแซนเกิดแบบตึงเติง ผมคิดว่าแซนน่าจะไม่เกิดแล้วแหละ ไปดูคาร่าดีกว่า เออไปคาร่า โซบ ไอ้ดำ ปิ้วป่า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  คาร่าเกิดไหมนะ เออ เป่า คาร่าไม่เกิดจบคลิปเลย จบคลิปเลยคาร่าไม่เกิดบายบาย